สวัสดีเพื่อนๆวันศุกร์ครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆนะฮะก็มาอัปเดตตลาดหุ้นกันเช่นเคยครับเพื่อนๆครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ แนวโน้มไม่ค่อยดีอ่ะเพื่อนๆผมเมื่อวานผมบอกเพื่อนๆแล้วใช่ไหมว่ามันน่าจะน่าจะลงต่อ แต่ว่า กลัวหน้าแตกมากเลยเมื่อวานเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเมื่อเมื่อวานขึ้นไปตั้งสิบกว่าจุดนะครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดู time frame ย่อยกันเลยวันนี้นะฮะอ่าเพื่อนๆดูสิ แต่ว่ากลับมาติดปิดลบได้ซะซะงั้นอะนะฮะนี่ครับตลาดหุ้นไทยยังไงยังไงเนี่ยดูสิ อ่า อืมอ่ะขอไปครับผมอ่ะเพื่อนๆดู เห็นไหมครับก็กลับมาปิด ติดลบอีกจนได้เมื่อวานก็ปิดลบไป สามจุดหนึ่งหก จุดนะครับเพื่อนๆครับอ่าขึ้นไปตรงนี้เพื่อนๆดูสินี่ฮะขึ้นไปตรงนี้ อ่าขึ้นไปเลยสุดๆไปเลยดีมากเลยถือว่าขึ้นไปดีมากเลย แต่ยืนระยะไม่ได้ครับค่อยๆโรยตัวลงมาโรยตัวลงมา นี่ฮะ อืมถ้าดูใน time frame day นะเพื่อนๆนะ ผมก็ว่าไม่ดีนะไม่ค่อยดีนะ เขาจะกลับมาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องดูตามเป็นรายวันนะเพื่อนๆเหมือนเหมือนตรงนี้จะเป็นต้านต้านใหม่เลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย หนึ่งสี่ห้าสองนะครับประมาณนี้หนึ่งสี่ห้าเจ็ดอ่ะตีเป็นหนึ่งสี่หกศูนย์ก็ได้ครับเพื่อนๆคร่าวๆเนี่ยฮะเหมือนจะเป็นต้านใหม่เลยนะอ่าแล้วก็มาแนวรับเขาก็คือหนึ่งสี่สองศูนย์ประมาณนี้คร่าวๆนะครับอ๋อยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมผมว่าและว่านึกแล้วว่าจะต้องออกข้างนะครับเดี๋ยวดูวันนี้อีกครับเพื่อนๆครับเราก็ลุ้นให้ตลาดดีให้เม็ดเงินเข้านะครับเพื่อนๆแต่วันนี้วันศุกร์ด้วยสิเรื่องของเรื่องคือวันนี้วันศุกร์ด้วยนะฮะก็อาจจะมีช่วงเย็นอาจจะมีนักลงทุนขายเพื่อป้องกันพอร์ตเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับอ่ะไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมเลยนะเพื่อนๆนะผมคัดมาจริงๆเนี่ยมันน้อยมากเลยที่มันสามารถเฝ้าได้นะครับอ่าตัวแรกเลยครับเพื่อนๆครับ เอ เอส ครับผมอ่าอยู่ในกลุ่มมีเดียนะเพื่อนๆนะอ่านี่เห็นไหม เอ เอส นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะบีบให้เพื่อนๆดู เอ เอส ขาลงเต็มตัวเลย ฉะนั้นวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมก็คือเราต้องอ่าซื้อในจังหวะที่ดีแล้วก็ไปขายในจังหวะที่ใช่เนี่ยฮะ เมื่อวานปิดไป สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับเพื่อนๆ สี่จุดหนึ่งสี่ อ่าขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงฝนเข้าใน ในคลิปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าฝนตกหนักมากเลยที่ปัตตานีตอนนี้ภาคใต้ด้วยครับ เหมาเป็นภาคใต้เลยนะครับ ตอนนี้ตกทุกพื้นที่เลย อ่ะก็สำหรับตัว เอ เอส เมื่อวานก็ยิงเขียวขึ้นไปครับเพื่อนๆ รอย่อครับเช่นเดิม อ่ะมาเดี๋ยวดู time frame ย่อยกันครับ อ่ะนี่ฮะเพื่อนๆ ตามเราซื้อตามไม่ได้ครับเพื่อนๆ อ่าเราเราต้องรอเขาย่อ รอเขาย่ออย่างเดียว นะครับสำหรับตัว เอ เอส อ่ากลุ่มนี้เขาจะอยู่ในกลุ่มโมโน อ่า หุ้นวัน นะครับหุ้นสำหรับหุ้นวันเนี่ยผมผมโดนหลอกมาแล้วนะ <laughs> ผมหนีผมออกมาก่อนนะครับไม่งั้นก็คงจะได้แท่งเขียวใหญ่แน่นอน นะครับอ่าแล้วก็ อีกอีกชุดอีกตัวหนึ่งเมื่อวานก็มีปฏิกิริยาในการเล่นนะว่าเพื่อนๆนะมาเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูมา วันนี้หุ้นที่เลือกมาน้อยครับอ่ะกลุ่มเดียวกันนะครับเอ่อ เอ็ม คอท ครับ เอ็ม คอท นี่เพื่อนๆดูอ่าผม ผมไม่ค่อยชอบทรงกราฟ เอ็ม คอท เท่าไหร่นะเพื่อนๆ เพราะว่าดู ดูยังไม่ค่อยชัดเจนอะนะฮะแต่แต่แต่ว่าตัว เอ เอส ผมว่าน่าจะดูดีกว่าสำหรับ ถ้าเป็น เอ็ม คอท กับ เอ เอส นะครับ ผมก็เลยเลือก เอ เอส มาแต่ว่าจะให้เพื่อนๆดูสำหรับตัว เอ็ม คอท นะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ อ่ามาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมดู time frame ย่อยด้วยอ่าไหมเพื่อนๆนี่ฮะ แท่งเทียนวิ่งแบบ ไม่ค่อยถูกใจผมอะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าเราสนใจเนี่ยเราก็ต้อง stop ตรงนี้เลย ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือไม่ค่อยดีแล้วครับ แต่ว่าเหมือนกับกลุ่มเขาจะมาดีนะเพื่อนๆนะ เหมือนกับกลุ่มเขาจะมาดีนะ กลุ่มมีเดียนะ อ่า เราก็ต้องเฝ้ากันต่อไปก็ กลุ่มนี้ก็จะเสนอแค่ตัว เอ เอส ตัวเดียวนะครับ อ่า มาอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ ตัวสวัสด์ครับ นี่ อ่า สวัสด์อ่ะ ก็โอเควิ่งใน channel เหมือนกัน อ่า ยืนเหนือเส้น สองร้อย วัน อ่า ยืนเหนือเส้น สิบ วันนะครับ เมื่อวานราคาปิดไป สี่สิบจุดเจ็ดห้า ก็ volume เข้าครับ อ่ะ วันนี้รอย่อ รอพักตัว แล้วก็ไปลุยกันอาทิตย์หน้าสำหรับตัวสวัสด์ นะฮะ ก็ ก็ดูดีนะ แต่ผมจะบอกว่า ในกลุ่มเขาอะ กลุ่ม Financial เขาอะ ไม่หาตัวดีตัวเจ๋งๆยากเลย จะบอกให้ M N Cap เอ็ม ที ซี อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่าไม่สวย นะฮะ ก็มีสวัสด์นี่แหละครับ น่าจะ อ่า น่าจะโอเคอยู่ สำหรับตัวสวัสด์ก็เดี๋ยวเรามาดู time frame ย่อยกันครับมา อ่าเห็นไหมเพื่อนๆ ต้องรอย่ออย่างเดียวครับผมทุกตัวอาทิตย์หน้าฮะ เฝ้าไว้ก่อน อ่าการบ้านเรามีทุกวันครับแต่ว่าวันนี้น้อยผมบอกเลย วันนี้น้อยมากอ่าสำหรับตัวสวัสด์นะครับ แล้วก็ ในกลุ่มนี้ที่จริงมันจะมีมีอีกตัวหนึ่ง ที่ พอใช้ได้พอใช้ได้แต่ผมเลือกสวัสด์เป็นตัวหลักเลยนะ อ่าอีกตัว พอใช้ได้ไงก็เลยไม่เอามาพูดในคลิปแต่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับมาตัวนี้ก็คือตัว Trinity หรืออ่านอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ T R I R T T N I R อ่าเห็นไหม แต่จะที่ไม่เอามามา เป็นตัวหลักในคลิปนะครับตัวนี้สำหรับ Trinity ก็คือเพราะว่า อ่า bid offer น้อย volume น้อยครับ นี่ฮะ เมื่อวานปิดไป สี่จุดเก้าแปด บาท นะครับ อ่าอันนี้ผม อ่าเดี๋ยวผมไหนๆก็เข้าแล้วอ่ะมาเดี๋ยวมาดู time frame ย่อยกันเพื่อนๆอ่ะ อ่าเห็นไหม นี่ครับเลี้ยงตัวอยู่ในในทรงนี้มันอาจจะดีก็ได้นะเพื่อนๆนะแต่แต่ว่า สองสาม วันที่ผ่านมา volume น้อยมากเลย มีวันที่เขายิงขึ้นเขียวขึ้นมาตรงนี้อย่างเดียวครับที่ volume เยอะแล้วก็วันนี้กับเมื่อวานอ่ะผมเฝ้าอยู่ bid offer ก็มีช่องแหว่งเหมือนกันแล้วก็ volume แต่ละด้านก็หลัก สองแสน สามแสน นะครับด้าน bid สามแสน กว่าด้าน offer ก็ สามแสน กว่า สองแสน กว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะสำหรับตัว Trinity เราก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกสวัสด์มาก่อนนะครับสำหรับพี่ใหญ่ของกลุ่มนี้เพราะว่าในกลุ่มเขา มี สองสาม ตัวนี่แหละฮะที่ยังพอ ลุ้นดูได้ อ่ะนะครับอ่านี่สำหรับ Trinity นะฮะ อ่ะ ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ Proen P R O E N อ่ามาฮะนี่เห็นไหมตัวนี้ขาขึ้นเต็มตัวครับผม อ่ามาเรามาบีบกันดู คือตอนนี้มีตลาดหุ้นไทยหุ้นเล่นมีหุ้นเล่นน้อยมากครับเพื่อนๆ ฉะนั้นเราก็ต้องคัดเลือกให้มันดีๆอ่านี่ฮะ โอเคนะฮะตัวนี้ขาขึ้นเต็มตัวเลย นะครับรอลุ้น ทะลุตรงตรงนี้อ่าสองสี่จุด ไฮมันก็ สี่จุดเจ็ดสี่ ครับตรงนี้อ่าตรงนี้นะฮะ สี่จุดเจ็ดสี่ ร้อยทะลุไปเลยครับผม ตรงนั้นน่าจะมี player เข้ามาเยอะแต่ว่าคือเราไม่อยากจะรอไง ฉะนั้นเราก็หาจังหวะเข้าก่อน อ่ เมื่อวาน สี่จุดหกสี่ นะครับปิดไป ยืนเหนือเส้นสิบวันได้ก็ ก็สวยแล้วครับอ่ะมาเดี๋ยวดู คืออย่างนี้เพื่อนๆ อ่าถ้าตลาดไม่ดีเนี่ยตลาดโดยรวมของเซ็ตไม่ดีนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูหุ้นที่ว่าแบบสวนตลาดอ่ะนะมันก็มีตัวนี้เมื่อวานก็มีสามตัวที่ผมให้มานะเมื่อกี้นะก็คือ เอ เอส สวัสด์แล้วก็ตัว โพเอ็น เนี่ยครับ นี่ฮะที่แบบไม่สะเทือนกับเขา นะฮะแล้วก็มี ซี เซ็ต ด้วย ซี เซ็ต แต่ ซี เซ็ต ผมให้เป็นการบ้านเมื่อวานแล้ว นะครับก็เลยไม่เอามากล่าวในวันนี้นะฮะ ซี เซ็ต ก็ ซี เซ็ต อ่าส่วนตลาดครับเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวเรามาพูด โพเอ็น กันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปพูดอ่าตัวเคสเมื่อวานเนาะมาเดี๋ยวมาดู time frame ย่อยกันครับอ่าเห็นไหมเพื่อนๆรอย่อเหมือนกันครับ นี่ฮะรอย่อครับอ่า เอาตัวเขาเป็น stop เลยครับ อืมลึกไปนะเพื่อนๆนะถ้าเอาตัวเขาเป็น stop อ่ะเดี๋ยวเราดูวันนี้กันอีกทีนึง อ่านี่ก็คือสำหรับตัว Pro N นะครับเพื่อนๆมาโอเคครับก็เดี๋ยว อ่าสำหรับวันนี้ก็มีสวยๆประมาณสามตัวเนี่ยเพื่อนๆที่เราจะเฝ้ากันวันนี้เนาะแล้วก็เคสเมื่อวานก็คือ คุยกันถึงเรื่องเมื่อวานก่อนก็คือมีตัว ซี เซ็ต นะครับที่ผมบอกไปแล้วก็ ที อาร์ ที นะฮะก็ สวยทั้งสองตัวก็เฝ้ากันต่อสำหรับตัว ซี เซ็ต อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูด้วย ซี เซ็ต อ่าเห็นไหมครับ นี่ นะครับปิดไปเมื่อวาน เก้าจุดสี่ศูนย์ ครับผม นะครับก็มาดู time frame ย่อยอ่าเห็นไหม ดึงดึงสวัสด์ให้หลุดก่อนปุ๊บแล้วก็ขึ้นต่อเลย นะครับอ่าก็เฝ้ากันต่อครับสำหรับ ซี เซ็ต อย่างนี้ผมไม่ไล่ผมไม่ตามอย่างนี้ นะฮะอ่าอีกตัวหนึ่งก็ตัว ที อาร์ ที อืม อ่านี่ครับ อ่ายืนสิบวันได้เมื่อวาน เห็นไหมครับเพื่อนๆสวย นะครับอืม คือตัวไหนยืนสิบวันได้เราก็ต้อง อ่าเอามาทำการบ้านต่อ นะครับสำหรับตัว ที อาร์ ที Volume กำลังจะมานะเพื่อนๆนะ วันที่ผมเห็นแท่งตรงนี้นะ เมื่อสองวันที่แล้วนะ Volume ยังน้อยนิดอยู่ นะครับ เดี๋ยวก็มา อ่าแล้วก็ ตัวเมื่อวานอีกตัวหนึ่งก็คือเสียทรงแล้วนะครับก็คือ บี เอส อาร์ ซี อ่าเห็นไหมครับน่าเห็นไหมเสียทรงแล้วเพื่อนๆหลุดเส้นสิบวันก็คือเราไม่ต้องยุ่งเลยเขายืนเหนือเส้นสิบวันได้อะเพื่อนๆ เห็นไหมฮะเดี๋ยวดูวันนี้อีกทีครับอาจ ถ้าตลาดดีเขาอาจจะดึงกลับก็ได้นะ เออฉะนั้นนั้น อ่าที่ผมบอกเพื่อนๆว่าถ้าเขายืนเหนือเส้นสิบวันได้ อ่ายิงแท่งใหญ่ๆได้เนี่ย ให้เราเฝ้าก่อนสักวันสองวันสำหรับนั้นตัวนั้นตัวนั้นๆเลยนะเพื่อนๆนะ นะครับเราจะรู้เลยครับว่าเขาจะพักตัว สองสาม วันหรือพักวันเดียวเนี่ยเราก็รู้แล้ว นะฮะสำหรับตัว บี เอส อาร์ ซี ผมก็ไม่ยุ่งแล้วนะ แต่ว่าเป็นหุ้นการบ้านเมื่อวานด้วย นะครับ อ่า ก็ ตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบ นาทีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอัดคลิปเช้าเนาะ ก็ เทรดทุกครั้งก็ให้มี stop loss นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ